สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตา สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาการงานการเงินนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ โดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนานะคะ คุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับชะตาชีวิตในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะคะ เนื่องจากเดือนนี้นะคะ เป็นช่วงเดือนแห่งการแก้ปัญหานะคะ คุณมีศัตรูคู่แข่งขันเกิดขึ้นในที่ทำงานนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่ Nine of Swords นะคะ แล้วก็ Queen of Swords ตรงนี้นะคะ บ่งบอกถึงศัตรูในเรื่องของงานค่ะ เรื่องของความไม่เข้าใจความขัดแย้งนะคะ รวมไปถึงการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะ หรือการมีอีโก้กันนะคะในเรื่องของงานค่ะและอิทธิพลของไพ่8ถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่4ถ้วยนี่นะคะ บ่งบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะคะ คุณรู้สึกว่าตัวคุณเองนะคะ เหมือนตัวคนเดียวอยู่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ จะต้องตัดสินใจอะไรคนเดียวนะคะ แต่ชาวลัคนาราศีพฤษภคะจริงๆในภาพรวมแล้วนะคะ ภาพรวมในองค์กรของคุณนะคะ ยังไปได้ดีอยู่นะคะ เจ้านายไม่มีการขัดแย้งอะไรกับคุณนะคะ เป็นคุณเองนะคะที่จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคนวัยเดียวกันนะคะ หรือมีตำแหน่งหน้าที่การทำงานใกล้เคียงกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะอิทธิพลของไพ่เบอร์6ถ้วยเนี่ยนะคะ หมายถึงว่ามีลูกค้าเก่านะคะ มีโอกาสที่ลูกค้าเก่าจะติดต่อกลับมานะคะ แต่ก็ถือเป็นโอกาสและเป็นจังหวะที่ดีนะคะ กับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นนะคะ ดาวที่โคจรอยู่ในดวงชะตาของคุณตอนนี้เนี่ยมันดีกว่าเมื่อต้นปีตั้งเยอะนะคะทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีความสบายใจมากขึ้นค่ะ ดาวโคจรอยู่ในภพสุภาถึง2ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวเสาร์นั้นได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี คุณจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายนะคะ การงานจะเริ่มมั่นคงยิ่งขึ้นค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะพบกับปัญหาจุกจิกใจในเรื่องของงานนะคะ บางคนก็กลัวว่าจะตกงาน กังวลใจว่างานจะมีปัญหา บางคนก็โดนคุยโดนแค้นในเรื่องของการทำงาน จนกังวลว่างานจะมีปัญหาค่ะ หลายๆคนนะคะ ไม่ค่อยสบายอกสบายใจในเรื่องของงานเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ดาวโคจรเข้าภพสุภานะคะ คุณจะสบายใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เพราะว่าดาวมันโคจรดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าคุณก็ยังคงต้องระมัดระวังปัญหาในเรื่องของการทำงานจากคนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะคะ หรือว่ามีตำแหน่งหน้าที่การงานใกล้เคียงกันเท่านั้นล่ะค่ะ ในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 นี้นะคะ ไพ่การเงินของคุณนะคะ เป็นไพ่เบอร์ 6 รูปเงินนี้นะคะ หมายความว่าเงินที่ได้มานะคะ จะต้องใช้ไปนะคะ ยังไม่ได้อะไรที่แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากนักนะคะ อีกทางไพ่เบอร์ 6 รูปเงินตรงนี้ยังหมายถึงว่าคุณอย่าไปทำหน้าใหญ่ใจสปอร์ตนะคะ เกินไปนะคะจะทำให้เสียเงินได้ค่ะ และก็ยังแปลความหมายได้ว่าตัวคุณเองนั้นนะคะ ยังจัดสรรปันส่วนในเรื่องของเงินนะคะ ยังไม่มีวินัยในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ และยังมีดาวนะคะ ที่โคจรอยู่ในภพวินาศถึง 4 ดวงนะคะ นั่นก็คือดาวอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวเกต และก็ดาวมฤตยูนะคะแต่ดาวที่ส่งผลชัดเจนก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจริญพันธุค่ะ และก็ดาวพุธนะคะ ที่เป็นดาวเจริญปุตตะ และก็เป็นดาวเจริญการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ได้โคจรไปเป็นวินาศค่ะ ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณจะหาเงินหาทองได้คล่องขึ้นนะคะ แต่เงินที่ได้มานั้นนะคะ อาจจะต้องนำไปใช้หนี้ต่างๆ หรือว่าต้องนำไปเคลียร์เรื่องปัญหาค่าใช้จ่าย หรือว่าแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะทำให้ไม่เหลือเก็บค่ะก็ขอให้คุณคิดซะว่าการที่มีเงินให้คุณได้จับจ่ายใช้สอยได้มีการใช้หนี้นะคะ ก็ยังดีกว่าคุณนะคะ ขาดสภาพคล่องในเรื่องของการเงินนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องที่น่าดีใจนะคะ ยิ่งชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะคะ คุณมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องการเงินนะคะ ติดขัดมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะคะ ตั้งแต่ช่วงมกราคมจนถึงมีนาคมนะคะ พออะไรอะไรมันเริ่มขยับดีขึ้นนะคะ ดาวโคจรไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ มันก็ไม่แปลกใจอะไรนะคะ ที่คุณจะรู้สึกแฮปปี้ขึ้นกับมันมากยิ่งขึ้นนะคะ และการเงินในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภจะขยับดีมากนะคะ ก็คือช่วงประมาณวันที่ 15 จนถึงวันที่ 20 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนั้นนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคดีค่ะ ใครที่เป็นชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็พยายามเสี่ยงโชคเอาไว้บ้างนะคะ แต่ก็ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ ซื้อพอประมาณค่ะนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะดาวอังคารได้โคจรอยู่ในภพกัมมานะคะ
และนอกจาก
ซึ่งภพกัมมานะคะ ก็คือภพการงานนั่นแหละค่ะ โดยโคจรไปอยู่ในเรือนของดาวราหูนะคะ ดาวราหูนั้นก็คือเงานะคะ ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินนะคะ จากอาชีพที่2ค่ะ เป็นอาชีพที่ทำแบบลับๆนะคะ อาชีพที่ไม่เปิดเผยนะคะคำว่าอาชีพแบบลับๆนะคะ ไม่ใช่หมายถึงว่าอาชีพที่ผิดกฎหมายนะคะ แต่อาชีพตรงนี้ค่ะ มันหมายถึงว่าคุณเปิดเผยหรือบอกใครไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าบอกไปอาจจะมีเรื่องดราม่าเดือดร้อนมาถึงคุณได้นะคะ คุณก็ลองไปดูนะคะว่ามีเงินอะไรบ้างนะคะ ที่เข้ามาแบบนั้นบ้างไหมนะคะ หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือนะคะ มีคนจะนำโชคดีกับในเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าหยิบยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะ และไพ่สรุปนะคะ เป็นไพ่ The Hierophant นะคะ บ่งบอกว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะ ภาพรวมยังถือว่าดีอยู่นะคะ การแก้ไขปัญหาของคุณนั้นนะคะจำเป็นต้องแก้ไขปัญหาแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ เพราะว่าไพ่ The Empress นั้นบ่งบอกถึงความถ้อยทีถ้อยอาศัยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขัดแย้งเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะนำไปสู่ในเรื่องของความขัดแย้งที่ใหญ่โตขึ้นนะคะไพ่ The Nine of Swords แล้วก็ไพ่ Queen of Swords นะคะ หมายความว่าถ้าเกิดคุณนะคะ ควบคุมตัวเองอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะคะ จะนำความขัดแย้งเสียหายมาได้สู่ทั้งสองฝ่ายนะคะ แต่ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเองที่สุดนะคะ ในเรื่องของสุขภาพของตัวเองนั้นนะคะ ทั้งในเรื่องของความเครียดเรื่องของสุขภาพทางกาย ก็คือช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนะคะ และอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงประมาณวันที่ 26 ถึงวันที่ 37 พฤษภาคมค่ะ ช่วงนั้นนะคะจะต้องระมัดระวังสุขภาพของตัวคุณเองให้มากๆนะคะ พยายาม safety ตัวเองนะคะ อย่าออกไปในที่เสี่ยงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์แบบว่าก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินนะคะ ก็มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ และหากคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วแหววด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ